สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมีควันหลงหลังเกมเอเชียนคัพรอบ 16 ทีมสุดท้ายของทีมชาติไทยของเรามาฝากกัน กับความคิดเห็นของแฟนฟุตบอลจากชาติเพื่อนบ้านอาเซียนที่ได้ไปร่วมแข่งขันในรายการนี้ด้วยอย่างชาวอินโดนีเซียเวียดนามและก็มาเลเซีย ถึงผลงานของแข้งช้างศึก หลังเกมที่ทีมชาติไทยสู้สุดใจแต่ว่าพ่ายแพ้กับทีมชาติ Uzbekistan ไปอย่างหวุดหวิด1-2 ซึ่งหลังเกมนัดนี้ถึงแม้ว่าไทยเราจะตกเป็นฝ่ายที่ปราชัย และก็ต้องหยุดเส้นทางในเอเชียนคัพครั้งนี้ไว้เพียงแค่รอบ 16 ทีมสุดท้ายเท่านั้น แต่ผลงานการต่อสู้กับ Uzbekistan ได้อย่างสนุกจนวินาทีสุดท้าย ก็ได้ทำให้ได้รับคำชื่นชมจากแฟนบอลจากชาติคู่แข่งในอาเซียนกันอย่างมากมายเลย ถึงแม้ว่าจะมีบางส่วนที่ออกมาขิงหรือมาแซวกันบ้างตามภาษาเกรียนคีย์บอร์ดที่มีอยู่ในทุกชนชาติ โดยที่คอมเมนต์ในแง่บวกของพวกเขาหลังเกมนัดนี้มีมุมมองอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราลองไปฟังกันดูครับ โดยผมจะขอเริ่มต้นกันที่แฟนชาวอินโดกันก่อนที่คนแรกนั้นได้มาคอมเมนต์หลังเกมนี้ว่า เกมของไทยมันเจ๋งมากเลย มันไม่ได้น่าผิดหวังมากมายเลยที่พวกเขานั้นพ่ายแพ้ ส่วนคนต่อมานี่ก็มองด้วยว่า ถึงแม้ว่า Thailand แพ้ในเกมนี้ แต่มันเป็นเกมที่สนุกมากและสามารถทำประตูที่สวยงามได้ด้วย ถ้าเป็นทีมชาติอินโดของเราคงสามารถทำประตูได้แค่จากลูกจุดโทษ ที่ก็คล้ายกันกับคอมเมนต์ต่อมาที่ก็มีความคิดเห็นว่า ถึงแม้ทีมไทยจะแพ้ในเกมนี้ แต่ว่าเกมการเล่นสามารถสูสีกับ Uzbekistan เลย ในครึ่งเวลาหลัง พวกเขาสามารถครองเกมได้ด้วยซ้ำผู้เล่นก็ดูแล้วสนุกไม่สับสนยามที่ครองบอลด้วย ที่คนต่อมาก็ได้ชื่นชมด้วยว่า ในครึ่งเวลาหลัง ทีมไทยเล่นได้อย่างสูสีมาก กล้าที่จะ press กล้าที่จะครอบครองบอลจนกระทั่ง Uzbekistan ยากเลยที่จะครอบครองบอลได้ ส่วนคนต่อมาก็ได้คอมเมนต์ไปอีกว่า สไตล์การเล่นของทีมไทยมันน่าดูเลย ครอบครองบอลได้เกือบเท่ากันกับ Uzbekistan มีความเยือกเย็นมากแล้วก็ไม่เร่งรีบ พวกเขาเพิ่งจะเปลี่ยนโค้ชใหม่ แต่ว่าสภาพจิตใจนั้นแข็งแกร่งเหมือนเหล็กจริงๆ ซึ่งคอมเมนต์ต่อมาก็ได้มองด้วยว่า ทีมชาติไทยนั้นเจ๋ง แม้จะเปลี่ยนโค้ชแต่ว่าไม่ได้มีผลกระทบกับเกมเลย ทีมไทยยังสามารถครองเกมได้ สร้างสรรค์โอกาสและทำประตูได้ ถึงแม้ว่าอันดับ ranking ฟีฟ่าของ Uzbekistan จะเหนือกว่าไทยมาก แต่สำหรับทีมไทย ranking มันกลายเป็นเพียงแค่ตัวเลข คนไทยควรที่จะภาคภูมิใจและควรได้รับคำชื่นชม ส่วนชาวอินโดคนต่อมานี่ก็กล่าวถึงการเล่นของทีมชาติไทยว่า ฉันได้ดูเกมนี้ของไทย พวกเขาเล่นกันได้ดีจริงๆ สไตล์การเล่นของพวกเขาคล้ายกับทีมชาติญี่ปุ่นเลย ส่วนคนต่อมาก็ได้มาชื่นชมทัพช้างศึกว่า ไทยเนี่ยเหมาะสมที่จะถูกเรียกว่าระดับเอเชีย เกมการเล่นของพวกเขามีประสิทธิภาพและก็เยือกเย็น แม้ว่าในยามที่พวกเขาโดนกดดันโดยคู่แข่งขัน ที่คอมเมนต์ต่อมาก็ได้มองด้วยว่า ทีมไทยนั้นดีมาก เกมการเล่นได้รับการพัฒนาไปไกลมาก เป็นฟุตบอลที่เจ๋งเลย ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมไปอีกว่า ทีมไทยแพ้อย่างน่าเคารพ มันได้พิสูจน์ได้เห็นถึงการที่ได้ต่อสู้ ส่วนในลำดับต่อมาจะพาไปที่มุมมองของแฟนบอลชาวมาเลกันบ้างครับ ที่คนแรกนั้นได้มากล่าวถึงผลงานของทัพช้างศึกในแมตช์นี้ว่า ทีมไทยนั้นทำกันได้ดีเลย มันน่าภาคภูมิใจในฐานะของชาวอาเซียน หวังว่าทุกทีมในอาเซียนจะพัฒนาขึ้นต่อไป ส่วนคอมเมนต์ต่อมาก็มีความรู้สึกต่อแมตช์นี้ว่า นี่มันเป็นเกมที่สูสีเลย มันสนุกที่ได้ดู ทีมชาติไทยไม่ใช่แค่เล่นกันด้วยการป้องกัน ส่วนแฟนมาเลคนต่อมานี่ได้มองถึงผลงานของไทยเราพร้อมทั้งเปรียบเทียบกับทีมชาติของเขาด้วยว่า เกมการเล่นของไทยมันเหมือนอย่างกับญี่ปุ่นเลย เพียงแต่ว่าพวกเขานั้นไม่มีโชค เมื่อไหร่นะที่มาเลเซียจะสามารถเล่นได้อย่างพวกเขาเหล่านี้บ้าง รูปแบบเกมการเล่นของเรามันเก่า ที่คนต่อมาก็ได้มองต่อไปด้วยว่า เกมการเล่นของทีมชาติไทยมันน่ายกย่องจริงๆ ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้กล่าวเสริมไปอีกด้วยว่า ถูกต้องเลย มันน่าประทับใจที่ได้ดู แม้แต่ Uzbekistan ก็ยังหวั่นเกรงในการบุกของไทยในช่วงนาทีสุดท้าย ไทยแข็งแกร่งสมควรที่จะได้รับการยกย่อง ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้มีความคิดเห็นเพิ่มเติมไปถึงผลงานของทัพช้างศึกต่อไปด้วยว่า ถึงแม้ว่าทีมชาติไทยจะต้องตกรอบ 16 ทีม แต่พวกเขาก็สามารถภาคภูมิใจในรูปแบบเกมการเล่นของพวกเขา และก็คุณภาพที่พวกเขามี แพ้แค่เพียง 2 ประตูต่อ 1ให้กับทีมที่กำลังเข้าฟอร์ม และพวกเขาก็ยังคงสามารถครองเกมในช่วง 20 นาทีสุดท้าย แล้วก็เปิดเกมบุกได้ด้วย ส่วนคอมเมนต์ต่อมาก็มีมุมมองเพิ่มเติมถึงผลงานของทีมไทยว่า นี่มันแสดงให้เห็นว่าทีมอาเซียนก็มีความสามารถที่จะท้าทายในระดับเอเชีย แต่ว่าพวกเขาก็ยังไม่มีโชคที่เพียงพอเนื่องจากจุดอ่อนทางด้านร่างกาย ซึ่งจากตรงนี้ก็ได้มีแฟนชาวมาเลคนต่อมาที่ได้มาแสดงความคิดเห็นถึงจุดบกพร่องของทีมชาติไทยในเกมนี้ในมุมมองของเขาว่า ความผิดพลาดของทีมไทยคือการเก็บผู้เล่นอย่างสุภโชคและก็สุพนัทที่อันตรายในเกมรุกเอาไว้ในช่วงครึ่งเวลาแรก และเมื่อผู้เล่น2คนนี้ลงมาเกมบุกของไทยก็เริ่มต้นได้ในทันทีเลย ส่วนหลังจากนี้จะขอพาไปที่มุมมองของแฟนชาวเวียดนามกันบ้างครับ ที่แฟนบอลคนนี้ได้มาแสดงความคิดเห็นต่อความพ่ายแพ้ของไทยเราหลังเกมนัดนี้ว่า ทีมไทยเล่นกันได้ดีมาก พวกเขามีเทคนิคที่ดีเลย เพียงแต่ว่าอุซเบกิสถานนั้นแข็งแกร่งมากเกินไป ที่ก็คล้ายกันกับคนต่อมาที่ได้มองว่า ดูไทยแล้วเล่นกันได้ดีเลยจริงๆ แม้จะไม่ได้ไปต่อ แต่ก็ยังต้องขอแสดงความยินดีด้วย ฟุตบอลของไทยถือเป็นหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อยู่เสมอ พวกเขาเป็นทีมที่เวียดนามของเราควรที่จะเรียนรู้เพื่อจะได้เล่นฟุตบอลได้ดีอย่างนี้ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้คอมเมนต์ต่อไปด้วยว่า ผมต้องยกย่องทีมชาติไทยอย่างจริงใจเลยจริงๆ มันเป็นแมตช์ที่ดีและก็น่าตื่นเต้นมาก เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็กล่าวว่า การเล่นของทีมชาติไทยมันควรได้รับการชื่นชม ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ชื่นชมและก็ให้กำลังใจว่า ถึงแม้ว่าทีมชาติไทยจะแพ้ แต่ว่าสามารถต่อสู้กันได้ดีมาก พวกเขาสามารถเชิดหน้าออกจากทัวร์นาเมนต์นี้ได้อย่างภาคภูมิใจ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ถึงเกมแมตช์นี้ด้วยว่า มันพูดได้เลยว่าทั้งสองทีมเล่นกันได้ดีมากๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อดูการเล่นของทีมชาติไทยในช่วงครึ่งเวลาหลัง พวกเขาสามารถกดดันได้อย่างหนัก มันจับตามากเลยจริงๆ ไทยสมควรที่จะได้รับผลการแข่งขันที่มันดีกว่านี้ ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้มองว่า Uzbekistan นั้นคือทีมที่แข็งแกร่ง ไทยเล่นกันได้อย่างนี้ก็โอเคแล้ว โค้ชชาวญี่ปุ่นได้นำแนวทางการเล่นที่ใหม่และก็มีคุณภาพสูงเข้ามา ส่วนชาวเวียดนามคนต่อมานี่ก็คอมเมนต์ว่า ทีมฟุตบอลไทยเล่นกันได้ดี แต่ยังคงไม่แข็งแกร่งเพียงพอที่จะพลิกเอาชนะ Uzbekistan ได้ แต่ว่าอนาคตของทีมชาติไทยภายใต้โค้ชชาวญี่ปุ่นคนนี้มันดูสดใสเลย ในขณะที่คนต่อมานี่ก็มีมุมมองด้วยว่า Uzbekistan เนี่ยมีเทคนิคเฉพาะตัวที่ดีมาก พวกเขาทั้งรวดเร็วแล้วก็เต็มไปด้วยทักษะ ถึงแม้ว่าไทยจะแพ้ก็ต้องยอมรับว่าพวกเขาเล่นกันได้ดีแล้ว ทีมชาติไทยภายใต้ช่วงเวลาของโค้ชชาวญี่ปุ่นจะต้องพัฒนาไปจนแข็งแกร่งยิ่งกว่านี้อย่างแน่นอน ซึ่งจากตรงนี้คอมเมนต์ต่อมาก็ได้มองต่อไปได้ว่า ทีมชาติไทยเล่นกันได้ดี มีจังหวะการเล่นที่ชัดเจนทั้งในเกมรุกและก็เกมรับ เพียงแต่ว่าโค้ชของพวกเขานั้นยังมีเวลาทำทีมไม่เพียงพอ ส่วนชาวเวียดนามคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์ไปถึงผลงานของทีมชาติไทยพร้อมทั้งเปรียบเทียบกับทีมชาติของเขาด้วยว่า ดูทีมไทยเล่นได้อย่างนี้ เวียดนามน่าจะอีกนานเลยนะกว่าที่จะเอาชนะไทยได้ ตอนเวียดนามเจอกับ Uzbekistan นั้นไม่ได้บอลกันเลย โค้ชใหม่ของไทยมาคุมทีมไม่ถึงเดือน แต่สามารถเปลี่ยนพวกเขาไปได้อย่างชัดเจน ทั้ง speed ในการประสานงานกัน และก็การเอาตัวรอดจากการโดน pressing และเขาก็ยังเลือกตัวผู้เล่นที่ตัวสูงเข้ามา เราต้องยอมรับว่าคนญี่ปุ่นนั้นทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความรอบคอบแล้วก็ยึดหลักวิทยาศาสตร์ทำให้ไม่จำเป็นต้องแข็งแกร่งแต่ว่ามีทั้งความรวดเร็วเทคนิคและก็ความแม่นยำส่วนคนต่อมาก็คอมเมนต์ถึงผลงานของทีมชาติไทยด้วยความรู้สึกที่ว่าถึงแม้ว่าผมไม่ชอบทีมไทยจากการที่พวกเขามักชนะเวียดนามแต่ผมก็จำเป็นต้องยอมรับนะว่าไทยนั้นเล่นกันได้อย่างเป็นระบบดีมากและก็เหมาะสมอย่างยิ่งกับการเป็นพี่ชายคนโตในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่คอมเมนต์ต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมต่อไปว่า มันเหมาะสมแล้วที่ไทยจะเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียน ระดับการเล่นของพวกเขาไม่ได้แตกต่างจาก Uzbekistan มากเลย ยินดีกับฟุตบอลของไทยด้วย ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ชื่นชมทีมชาติไทยพร้อมทั้งตัดพ้อถึงทีมชาติของเขาต่อไปด้วยว่า พูดตามตรงเลยนะว่าทีมชาติไทยนั้นมีทัวร์นาเมนต์ที่มันน่ายกย่อง ในตอนนี้เมื่อมองย้อนกลับมาดูที่เวียดนามผมรู้สึกเศร้า ที่จากตรงนี้แฟนชาวเวียดนามคนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายในคลิปนี้ก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมถึงผลงานของไทยหลังจากพ่ายแพ้ให้กับ Uzbekistan ในแมตช์นี้ไปอีกด้วยว่า ทีมชาติไทยสมควรที่จะได้รับการยกย่องมากกว่าที่จะโดนคำวิจารณ์เพราะวิธีการเล่นของพวกเขามันแตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากประเทศอื่นๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทีมไทยจึงเป็นราชาแห่งฟุตบอลของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างแท้จริง ทั้งในปัจจุบันและก็ในอนาคต ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของแฟนลูกหนังชาวอาเซียนอย่างอินโดนีเซีย มาเลเซีย และก็เวียดนามที่มีต่อผลงานของทีมชาติไทยของเราในแมตช์นี้ที่ผมได้เก็บรวบรวมมาฝากกันในคลิปนี้ซึ่งถ้ามีความขาดตกบกพร่องในการแปลณตรงจุดใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย โดยโปรแกรมการแข่งขันในแมตช์ต่อไปของทีมชาติไทยนั้นก็จะเป็นในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบที่2ที่จะต้องเจอกับทีมชาติเกาหลีใต้ถึง2แมตช์ในช่วงเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้เลย ก็มารอดูพัฒนาการของทีมชาติไทยของเรากันครับ แต่สำหรับในคลิปนี้แอดมินเองก็คงจะต้องขอลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้แล้วกลับพบกันได้ใหม่อีกครั้งในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ